If I'm to do this, I'll need my own team.
Movie Warming Up ติวเข้มก่อนดู The Ministry of Ungentlemanly Warfare แสบจารชนคนพลิกโลกตอนอีกมุมของสงครามโลกครั้งที่สองที่เล่าผ่านกาย ริตชี
Ready?
พูดถึงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับมันคือหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติที่ถูกจดจำเอาไว้ในหลากหลายแง่มุมครับและแน่นอนครับว่าแง่มุมต่างๆเหล่านั้นต่างถูกหยิบยกมาสร้างเป็นภาพยนตร์ออกมาแล้วหลายต่อหลายครั้งครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของหนึ่งในตัวละครที่สำคัญที่สุดของสงครามโลกครั้งที่สองอย่างผู้นำพรรคนาซีอย่างอดอล์ฟฮิตเลอร์ที่ถูกเล่าออกมาทั้งในภาพยนตร์เรื่อง The Great Dictator ผลงานที่ทั้งเขียนบทและกำกับของชาลีแชปลินในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ครับ โดยนอกจาก The Great Dictator แล้วนะครับก็มีผลงานหนังอีกไม่น้อยครับที่เล่าเรื่องราวของอดอล์ฟฮิตเลอร์ทั้ง Downfall ในปี สองพันสี่ หนังที่บอกเล่าเรื่องราวผ่านมุมมองของเลขานุการของอดอล์ฟฮิตเลอร์ก่อนที่สงครามโลกครั้งที่สองจะปิดฉากลงครับ หรือ Valkyrie ในปี สองพันแปด หนังที่เล่าเรื่องราวของเคานต์ฟรอนสตาเฟรนแบกนายทหารบกเยอรมันที่มีชื่อเสียงจากการเป็นผู้นำแผนลับในการปฏิบัติการสังหารอดอล์ฟฮิตเลอร์ครับ อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นนะครับว่านอกจากเรื่องราวของอดอล์ฟฮิตเลอร์มีเหตุการณ์และก็เรื่องราวต่างๆจากสงครามโลกครั้งที่สองอีกหลายๆแง่มุมครับที่ถูกหยิบยกมาสร้างเป็นภาพยนตร์ทั้งเรื่องของวันดีเดย์หรือการยกพลขึ้นบกที่หาดนอร์มังดีที่ถูกเล่ามาตั้งแต่ภาพยนตร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง อย่าง The Longest Day รวมทั้งภาพยนตร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ภาพยนตร์เรื่อง Saving Private Ryan เรื่องราวของค่ายกักกันอัลชวิกในตำนานก็มีทั้งในภาพยนตร์เรื่อง Schindler's List ของ Steven Spielberg ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม The Boy in the Striped Pajamas ในปี สองพันแปด มาจนถึงผลงานที่ยังคงเล่าเรื่องราวดังกล่าวเรื่องล่าสุดอย่าง The Zone of Interest หรือเหตุการณ์ที่กองกำลังพิเศษทางอากาศแห่งกองทัพเรือจักรวรรดิญี่ปุ่นโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ในวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก็ถูกถ่ายทอดเอาไว้ทั้งในภาพยนตร์เรื่องโตราโตราโตราในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ รวมทั้งภาพยนตร์เรื่องเพิร์ลฮาร์เบอร์ในปี สองพันหนึ่ง หรือเรื่องราวของเครื่องเข้ารหัสที่เรียกว่า Enigma ที่ถูกใช้อย่างแพร่หลายในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองโดยฝั่งของนาซีเยอรมันก็ถูกถ่ายทอดมาทั้งในภาพยนตร์เรื่อง อู ห้าเจ็ดหนึ่ง ในปี สองพัน และ The Imitation Game ในปี สองพันสิบสี่ เหตุการณ์การอพยพที่ดันเคิร์กก็ถูกเล่าในภาพยนตร์เรื่อง Atonement ในปี สองพันเจ็ด รวมไปถึงผลงานของคริสโตเฟอร์โนแลนเรื่องดันเคิร์กในปี สองพันสิบเจ็ด และแน่นอนครับว่าเหตุการณ์ใหญ่อย่างการทิ้งระเบิดปรมาณูในสงครามโลกครั้งที่สองก็ถูกเล่าเอาไว้ในภาพยนตร์เรื่อง Fat Man and Little Boy ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ฮิโรชิมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า รวมทั้งผลงานเรื่องล่าสุดของคริสโตเฟอร์โนแลนอย่างออปเพนไฮเมอร์ในปี สองพันยี่สิบสอง เหล่านี้คือแง่มุมต่างๆนะครับจากสงครามโลกครั้งที่สองครับที่ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นภาพยนตร์ในรสชาติต่างๆที่แตกต่างกันออกไปครับและล่าสุดครับอีกหนึ่งแง่มุมอีกเรื่องราวที่น่าสนใจจากสงครามโลกครั้งที่สองที่ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นภาพยนตร์ก็คือเรื่องราวของ Special Operation Executive หรือ เอส โอ อี เอส โอ อี คือหน่วยปฏิบัติการลับที่ถูกคัดเลือกโดยนายกรัฐมนตรีแห่งสหราชอาณาจักรณขณะนั้นอย่างวินสตัน เชอร์ชิลครับโดยสมาชิกของ เอส โอ อี แต่ละคนเรียกว่ามาจากต่างทิศต่างทางโดยสิ้นเชิงครับไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ประเภทจอมแหกกฎนักคิดคนชายขอบหรือแม้กระทั่งโจรสลัดครับโดยถึงแม้ว่าสมาชิก เอส โอ อี แต่ละคนจะมาจากต่างทิศต่างทางแต่ทุกคนกลับรวมตัวกันด้วยคุณสมบัติเดียวกันครับนั่นก็คือทุกคนอยากจะล้างแค้นนาซีครับ และเมื่อถูกเลือกแล้วนะครับทุกคนในหน่วย เอส โอ อี จะถูกฝึกให้ปราศจากความกลัวครับลงมือทำลายข้าศึกและเป้าหมายอย่างไร้กฎเกณฑ์ดุดันนอกรูปแบบจากสงครามที่คุ้นเคยกันครับแต่ณเวลาเดียวกันนะครับการนอกกฎดังกล่าวก็ต้องแลกมาด้วยการทำสัญญาปฏิเสธการมีตัวตนใดๆครับนั่นก็หมายความว่าหากสมาชิกของ เอส โอ อี คนใดถูกจับจะถูกปฏิเสธทุกความช่วยเหลือจากรัฐบาลอังกฤษครับ หนึ่งในผลงานสำคัญของหน่วย เอส โอ อี ที่ถูกบันทึกเอาไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ก็คือปฏิบัติการ Postmaster เหตุการณ์ในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ครับกับภารกิจขโมยเรือเยอรมันและอิตาลีในน่านน้ำสเปนเพื่อนำไปส่งยังไนจีเรียครับที่ณเวลานั้นอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษครับ จุดละเอียดอ่อนของปฏิบัติการครั้งดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นในพื้นที่ของสเปนที่ออกตัวว่าเป็นกลางครับทางอังกฤษจึงไม่สามารถใช้วิธีการจู่โจมแบบทางทหารโดยตรงแบบตรงไปตรงมาได้ครับนำมาซึ่งการปฏิบัติการพิเศษนอกกฎเกณฑ์ครับซึ่งนำทีมโดยกัสมาร์ชฟิลิปและแอนเดอร์สลาเซนครับปฏิบัติการภายใต้เงื่อนไขว่าหากแผนการทั้งหมดล้มเหลวลูกเรือทุกคนจะต้องใช้ยาพิษที่ถูกเรียกเป็น codename ว่าศีลมหาสนิทจัดการกับตัวเองก่อนจะถูกนำตัวไปรีดความลับครับ ซึ่งหนึ่งในบุคคลสำคัญที่อยู่ในปฏิบัติการครั้งดังกล่าวนะครับก็คือเจ้าหน้าที่ข่าวกรองแห่งกองทัพเรือที่ชื่อว่าเอียนเฟลมิงนั่นเองครับใช่ครับหลังจากปฏิบัติการดังกล่าวจบลงเอียนเฟลมิงคนนี้นี่แหละครับที่ผันตัวกลายเป็นนักเขียนและให้กำเนิดนิยายสายลับที่ชื่อว่าเจมส์บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด นั่นเองครับ
เรากำลังแพ้สงคราม ฮิตเลอร์ไม่ยอมเล่นตามกฎ
และณวันนี้นะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ เรื่องราวของหน่วย เอส โอ อี ก็ถูกหยิบมาสร้างเป็นภาพยนตร์ครับโดยผู้กำกับมากฝีมืออย่างกาย ริตชีในภาพยนตร์เรื่อง The Ministry of Ungentlemanly Warfare แสบจารชนคนพลิกโลก
ถ้าเราพลาด อังกฤษต้องเลียบูทพวกเยอรมันไปชั่วกาลปาวสาน
โดยตัวของกาย ริตชีให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการทำภาพยนตร์เรื่องล่าสุดนี้ว่าเจ้าตัวเนี่ยพยายามจะสรรหาเรื่องราวจากสงครามโลกครั้งที่สองเพื่อเล่าผ่านมุมมองของตัวเองมาโดยตลอดครับจนกระทั่งกาย ริตชีได้มาพบกับเรื่องราวของปฏิบัติการครั้งดังกล่าวครับและเจ้าตัวรู้ทันทีครับว่าเรื่องของปฏิบัติการของหน่วย เอส โอ อี มันช่างเป็นเรื่องราวที่เหมาะกับสไตล์การกำกับของเขาเหลือเกินครับ นอกจากชื่อของกาย ริตชีแล้วนะครับภาพยนตร์เรื่อง The Ministry of Ungentlemanly Warfare เรื่องนี้ยังได้เจอร์รี่ บรักไฮเมอร์มาร่วมดูแลการสร้างครับหนึ่งในคติประจำใจที่เจอร์รี่ บรักไฮเมอร์มักจะท่องเอาไว้เสมอก็คือแกจะทำหนังเฉพาะเรื่องที่แกอยากดูครับและตัวเจอร์รี่ บรักไฮเมอร์ยืนยันว่า The Ministry of Ungentlemanly Warfare เรื่องนี้คือหนังที่เขาจะไปดูครับและในฐานะโปรดิวเซอร์เจอร์รี่ บรักไฮเมอร์ยืนยันว่าหนังเรื่องนี้ทุกคนจะไม่ได้เพียงแต่ความบันเทิงเท่านั้นครับแต่จะได้รู้ได้เห็นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยรู้มาก่อนและแกยืนยันว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันคือเรื่องจริงครับ
มุกโคตรเฉียบ
โดย The Ministry of Ungentlemanly Warfare นะครับได้ทีมนักแสดงที่ถือว่าน่าสนใจมากๆครับไม่ว่าจะเป็นชื่อของ เฮนรี คาวิลล์ ที่เคยร่วมงานกับกาย ริตชีมาก่อนนะครับใน The Man from Uncle งานนี้เจ้าตัวมารับบทผู้นำภารกิจกัสมัสฟิลิปสมาชิกหน่วย เอส โอ อี ที่ระลึกอยู่เสมอว่าพวกเขาอาจจะแพ้สงครามครั้งนี้ก็เป็นได้หากภารกิจดังกล่าวไม่ประสบความสำเร็จตามมาด้วยอลัน ริชาร์ดสันนะครับนักแสดงจากซีรีส์ Reacher ในบทของแอนเดอร์ ลาเซน โดยตัวนักแสดงบอกว่าตัวละครลาเซนมีความซับซ้อนด้วยความที่เป็นนักกลยุทธ์อัจฉริยะและเต็มไปด้วยความสร้างสรรค์ครับสมาชิก เอส โอ อี ที่มีอาวุธคู่มือเป็นคันธนูและลูกศรร่วมด้วยเอซากอนซาเลสจาก Ambulance ที่มาในบทของมาร์จอรี สจ๊วตสมาชิกหญิงเดี่ยวที่เต็มไปด้วยไหวพริบและเปรียบเป็นมันสมองของทีมทุกคนต่างยอมรับว่ามาร์จอรี สจ๊วตเธอคือตัวนำเกมเสมอครับ ร่วมด้วยเฮนรี โกลดิงในบทของเฟรดดี้ อาวาเรส ผู้เชี่ยวชาญด้านระเบิดประจำหน่วย
Oh, I don't think so, sir.
อเล็กซ์ แพตติเฟอร์ในบทเจฟฟรีย์ แอปเปิลยาร์ดสมาชิกจอมวางแผนนอกกฎเกณฑ์ที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม
If I'm to do this, I'll need my own team. You won't like
ปฏิบัติการ Postmaster ครั้งนี้จากหน่วยปฏิบัติการลับ เอส โอ อี จะเดือดขนาดไหน ติดตามได้ใน The Ministry of Ungentlemanly Warfare หนังที่สร้างขึ้นจากปฏิบัติการจริงในประวัติศาสตร์ แต่มาในฟอร์มของหนังแอคชั่นสุดมัน ที่รวมทีมนักแสดงชั้นนำเอาไว้ด้วยกัน แบบที่หาโอกาสแบบนี้ไม่ง่ายนัก ร่วมพิสูจน์วีรกรรมจริงจากประวัติศาสตร์ที่นาซีหวาดกลัวได้ใน The Ministry of Ungentlemanly Warfare แสบจารชนคนพลิกโลก หนึ่ง พฤษภาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์